รถเดิมๆไม่สวยเราไม่ขายนะคะ วันนี้รถบ้านอินดี้ยกรถสวยๆแบบนี้สวิฟคันนี้นะคะ แต่งสวยครบจบในราคา 400,000 ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้น้ำหอมนะคะ ช่องรถบ้านอินดี้ของเราวันนี้เราอยู่นอกสถานที่กันนิดหนึ่ง วันนี้นะคะน้ำหอมเอารถคันนี้มาให้ชมนะคะ เป็น Swift นะคะ Suzuki Swift เครื่องยนต์ 1.2G ปี 2019 คันนี้เป็นรุ่น Edited Edition นะคะ ถ้าถามว่าสวยไหมสวยมากค่ะเพื่อนๆ สีแดงคันนี้นะคะ ถ้าไปดูในโชว์รูมนี่คือออกใหม่ชนป้ายแดงสติกเกอร์นี่ตรงเป๊ะเลยนะคะ ตามรูปแบบนี้ค่ะ ปิ้งทำให้ตากล้องทำยากๆ <laughs> นี่นะคะ ก็เป็นรถ Suzuki Swift คันนี้ความสวยงามเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ คือเราอะใส่กรอบครอบไฟสีดำเข้าไปเพิ่มให้นะคะ คือซึ่งมันดูสวยมากๆเลยอะแล้วมันรับกันดีกับตัวสเกิร์ตของเขานะ สเกิร์ตที่เป็นสีดำตัวนี้ พร้อมกับกันชนด้านหน้าที่เป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำด้านด้วยนะคะ คันนี้นี่คือแบบสีแดงขับแทบไม่มีรอยแบบว่าสะเก็ดหินโดนเลยนะคะ เจ้าของดี เจ้าของเดิมนะ ไม่ใช่เจ้าของดี เจ้าของเดิมใช้มาค่อนข้างดีมากๆ และไมล์คันนี้อยู่เพียงแค่ 37,000 โลเท่านั้นนะคะ ได้ความคุ้มค่าไปแน่นอนกับรถราคาเพียงแค่ 444,000 บาทเท่านั้น ไมล์เพียงแค่ 37,000 เพื่อนๆจะได้รถสวยใหม่ แต่งจบครบแบบนี้นะคะ ซื้อได้ที่รถบ้านอินดี้ที่เดียวเท่านั้นนะคะ มาดูกันรอบๆคันบ้างนะคะ คันนี้มีสัญญาณการขโมยมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กระจกเนี่ยสามารถปรับพับได้ด้วยนะคะ ล้อเดิมทุกอย่างเดิมๆมาจากโรงงานเลย ไม่มีการดัดเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม สติกเกอร์ด้านล่างนะคะ ก็ทำให้ดูทรงสปอร์ตมากขึ้น เพราะตัวนี้นะคะเป็นตัว Sport Edition นะคะ เครื่องยนต์ 1.2 เวียนไปแล้วนะคะ ส่วนเบาะด้านประตูด้านหลังเปิดแบบนี้ นะคะ ที่เปิดจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว insert เข้าไปนะคะ ที่เปิดจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านในเป็นเบาะผ้านะคะ ถือว่าเป็นสีดำตัดกับสีแดงด้านในสวย มากๆเลย มาดูด้านหลังกันบ้าง ย้อนแสงนิดนึงนะคะ ตูดเนี่ยคือ <laughs> งอนงามสวยจบมากๆเลยนะคะ เราใส่กรอบสีดำมาให้เรียบร้อยแล้ว มีสเกิร์ตรอบคันนะคะ ตรงนี้เป็นสีเทาๆนะคะ ไม่ใช่โครเมียมนะ แล้วตรงนี้นะคะก็เป็นเขาเรียกว่าสปอยเลอร์เนาะ สปอยเลอร์แล้วก็ตัว shark fin ด้านหลังนะคะ ก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำ จับมากไม่ได้ร้อนจริงๆ วันนี้แดดร้อนนะคะ คันนี้ก็ร้อนแรงเหมือนกัน ไม่แพ้กันเลยนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะคะ เรามีที่รองมาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้นะคะอะไหล่ครบอุปกรณ์ครบนะคะ เบาะสามารถปรับพับได้ เวลาขนของเนี่ยก็คือมีห้องผู้โดยสารที่กว้างขึ้นเลยล่ะ เวลาเราปรับเบาะนะคะ ก็จะค่อนข้างกว้างมากๆเลย เดี๋ยวปรับให้ดู นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ คือปรับเบาะด้านในเอาของวาง ใครชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะคะ ไม่รู้ฝั่งนี้จะย้อนแสงไหม ราคาคันนี้นะคะน้ำหอมเปิดไปแล้วอยู่ที่ 445,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวมาดูออปชันด้านในกันบ้างนะคะ มีอะไรน่าใช้งานบ้าง คันนี้นะคะได้รถเกียร์ออโต้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟังก์ชันด้านการใช้งานของเครื่องเสียงก็ถือว่าครบนะคะ สามารถเชื่อมต่อ เครื่องเสียงได้ค่อนข้างดี แล้วยังแถมตัว CD มาให้ด้วย วันนี้นะคะรีวิวกันแบบเร็วๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะณวันนี้น้ำหอมยืนอยู่ที่ศูนย์บริการของรถบ้านอินดี้นะคะ พื้นที่มากกว่า 2 ไร่ เดี๋ยวจะพาไปโม้ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจรถสวยๆคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยที่โชว์รูมรถบ้านอินดี้รถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเราไม่ขายแน่นอนนะคะ และมีรับประกันหลังการขายด้วย แถมมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินถึงที่เลยนะคะ เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ รถบ้านอินดี้คุณภาพดีๆค่ะ
รถบ้านอินดี้ ตรงข้ามบิ๊กซีลพบุรี เลือกรถเลือกที่คุณภาพ เลือกที่มีศูนย์บริการหลังการขาย เลือกรถบ้านอินดี้ รถบ้านอินดี้คุณภาพดีดี